Jujutsu Legacy คลิปนี้ครับ มีอัปเดตเข้ามาอีกแล้ว ซึ่งอัปเดตโคตรบ่อยครับ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ของ map King of Sea แล้วนะ คือเจ้าของ map เนี้ยเขาไม่กำหนดวันตายตัวในการอัปเดตนะครับ คิดจะอัปเดตก็อัปเดตเลยนะ เลยไม่ค่อยเหมือน map อื่นเท่าไหร่ ซึ่งนั่นจะเป็นผลดีต่อผู้เล่นนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีอะไรทำมากยิ่งขึ้นนะ แต่ในอนาคตอาจจะถึงทางตันแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขาปล่อยอัปเดตมาโคตรทีเลยนะครับผมแต่ก็ช่างมันเราไม่ต้องสนใจข้อนั้นนะครับผมก่อนที่ไปคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม โค้ด ซึ่ง สาม โค้ดเนี้ยจะได้ spin เยอะมากๆเลยนะครับ เจ้า spin ในการสุ่มไสยเวทเนี่ยจะได้เกือบ ห้าร้อย spin เลยนะครับ ส่วน spin ในการสุ่มเผ่าเนี่ยน่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มั้ง อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อัปเดตตัวแรกครับ จะเป็นอัปเดตของไสยเวทที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็จะเป็นไสยเวทที่หายากที่สุดครับ นั่นก็คือไสยเวทของ Ten Shadow นะครับผม สิบ เงานะ อัตราในการออกครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หายากมากๆนะครับผมสำหรับ Ten Shadow ก็ขอให้อนาคตมีการ Awaken นะครับทำให้มันเก่งมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าผมลองใช้ skill ดูแล้วทุกคนมันก็ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอนาคตมีการ Awaken อาจจะเก่งกว่าโกโจเป็นก็ว่าได้ ซึ่งผมก็สุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิชา สิบ เงานะ อ๋อ แล้วผมลืมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมว่าเราสามารถเก็บไสยเวทที่เราสุ่มได้ด้วยนะครับผมโดยวิธีในการเก็บก็กด M ขึ้นมาครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้เลยครับ Technical Storage นะครับผมเก็บตรงนี้เลยสามารถใช้ได้ สอง อันนะเนี่ย ตอนนี้ผมใช้ Infinity อยู่ใช่ไหม ผมก็จะใช้วิชาสิบเงา เจ้า Infinity ก็จะอยู่ในนี้แทนนะครับผมค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะ เฮ้ย แล้วหมวกผมหายไปไหนเนี่ย โอ้ย หมวกสุดหล่อผมหายว่ะ อัปเดตในส่วนต่อมาครับ จะเป็น clan spin นะครับ เราสามารถสุ่ม clan ได้แล้วนะ ซึ่ง clan ที่จะมีให้สะสมเนี่ยมีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งหายากที่สุดจะเป็นของเรียวเมนนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็จะเป็นรีเจ รีเจนี่น่าจะเป็นของโทจินะครับ ที่มันถูกขับไล่ออกจากตระกูลนะ แล้วก็ลองมาครับจะเป็นเซนอิงโกโจ ฟูชิโงโรโอโคสึนะครับ ที่จะอยู่ใน rate ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าคาโมเกโทจะอยู่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นานามิจะอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ โทโดอิตาโดริจะอยู่ใน rate ของ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนดูทางด้านซ้ายมือของผมครับ ผมสุ่มได้แล้วนะครับผมสำหรับตระกูลของเรียวเมน sukuna นะ ออกค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ เพราะว่าผมซื้อ spin ไป สองพัน กว่า spin น่ะลิ้นเป็นอะไร สองพัน กว่า spin นะครับเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เองเท่านั้นนะคือแบบผมนั่ง เอ เอฟ เค ฟาร์มแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงได้เลยนะกว่าจะซื้อได้ สองพัน spin นะครับผมแล้วก็อยากจะอวดอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนดูทางด้านซ้ายเหมือนเดิมครับซ้ายล่างนะตอนนี้ผมสุ่มได้แล้วนะครับผมสำหรับเผ่า Fallen Angel นะครับผมเจ้าเผ่า Fallen Angel เนี่ยมันจะบวกพลังไสยเวทไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือแบบบวกเยอะมากๆนะครับแล้วก็มันจะบวกอะไรอีกนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้แคปไว้นะตอนที่สุ่มได้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ยสำหรับ Fallen Angel อ่ามันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง อุ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง นี่แม่งหายากหายากพอๆกับเรียวเมง sukuna เลยนะเป็นไงอันนี้ผมแค่อยากอวดเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแต่ละตระกูลเนี่ยมันบวกอะไรกันบ้างนะเข้ามาใน Discord ของตัวเกมครับใน Discord ตัวเกมเนี่ยมันจะบวกว่าแต่ละตระกูลมันบวกค่าสถานะอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยอิตาโดรินะครับผมเจ้าอิตาโดริตัวนี้นะมันจะบวก damage ของ Black Flash นะครับผมคูณห้านะทำให้ Black Flash แรงมากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่มีใครได้ใช้จริงๆหรอกสำหรับ Black Flash มันค่อนข้างที่จะกากนะครับผมแล้วก็ cooldown จะไวมากยิ่งขึ้นคูณสองถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับผมแต่ถ้าผมแปลผิดก็สามารถเมนใต้คอมเมนต์บอกว่าผมแปลผิดได้นะครับผมทำให้ใช้ Black Flash ได้เร็วมากยิ่งขึ้นแบบในอนิเมะนะครับผมแล้วก็จะบวกพลังไสยเวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลังไสยเวทของอิตาโดรินะครับซึ่งบวกพลังไสยเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันบวกแค่ damage หรือว่าบวกอย่างอื่นด้วยบวกเลือดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะตีไปว่ามันจะบวกแค่ damage นะครับต่อมาครับจะเป็นตระกูลของนานามิครับตระกูลของนานามิครับจะบวกพลังไสยเวทที่ไม่ใช่ sukuna แล้วก็ kashimo นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไสยเวทของนานามินะครับผมมันจะบวก damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีผลโคตรๆนะคือแบบ damage เกือบ เกือบพันได้เลยนะครับผมแค่เกือบนะอาจจะไม่ถึงนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันบวกตระกูลอื่นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะต่อมาครับจะเป็นตระกูลของคาโมะนะครับผมมันจะ buff อาร์ ที ซี อาร์ ซี ที เจ้า อาร์ ซี ที ตัวนี้จะเป็นไสยเวทย้อนกลับนะครับผมทำให้ใช้ไสยเวทย้อนกลับได้แรงมากยิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรีเลือดได้ไวมากยิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ยังไงมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่แล้วถ้าเราไปใช้ Six Eye แล้วก็เปิดอมตะนะครับผมและอีกอย่างครับที่ตระกูลคาโมมัน buff นะครับผมก็คือ buff พลังไสยเวทของมันนั่นเองนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลังไสยเวทของมันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วและก็ไม่น่าใช้เท่าไหร่นะครับเอาไปฟาร์มเอาไป พี วี พี ก็ไม่เก่งเลยนะสำหรับตระกูลคาโมะนะครับผมต่อมาครับโทโดรับ damage ที่ได้จากพลังไสยเวทมากยิ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมแปลผิดหรือเปล่านะก็คือเราจะสามารถรับมือรับตีนจากพลังไสยเวทได้มากยิ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะถ้าผมแปลผิดก็มาแย้งได้ใต้เม้นต์นะครับผมและก็ ทำให้ melee damage ของเราแรงมากยิ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือคลิกซ้ายนั่นเองแรงขึ้นก็เป็นตระกูลกากนะครับ ผมไม่น่าใช้เลยนะ แค่รับตีนได้มากยิ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลเลยนะสำหรับเกมนี้ ต่อมาครับจะเป็นตระกูลของเกโทนะครับผม buff All Technicial Not Whistle by สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะ buff ทุกพลังไสยเวทนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่ sukuna แล้วก็ kashimo นะครับ ไม่น่าใช้นะสำหรับตระกูลเกโท ต่อมาครับจะเป็นตระกูลของเซนอิงนะครับผมเหมือนกับเกโทเลยครับ buff All Technicial Not Whistle by สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ damage ทุกไสยเวทแรงมากยิ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นอของโทจินะครับผม damage จะเร็วขึ้น เอ้ยไม่ใช่ damage จะเร็วขึ้น damage จะเยอะขึ้นคูณสี่ใช่ไหมเจ้า เอช อาร์ ตัวเนี้ยมันจะเป็นของโทจินะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกว่าไสยเวทของโทจิละกันเนาะซึ่งโทจิมันก็ไม่ได้มีไสยเวทอยู่แล้วแต่เรียกแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ buff ให้ไสยเวทของโทจิแรงขึ้นคูณสี่นะครับ ต่อมาครับจะเป็นตระกูลของโอคุยาสึนะครับผมยูตะนะ buff All Technicial Not Whistle by สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเกียรโทเซกับเซนอิงเลยครับ buff ทุกพลังไสยเวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ถ้าเป็นลิกาครับจะ buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ค่อนข้างน้อยนะ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยเกินไปอ่ะ ปกติลิกามันก็เบาอยู่แล้ว แล้วก็ลิกาปรับให้ rate ออกมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ออกมากยิ่งขึ้นดิ ออกยากมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก่อนลิกาน่าจะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลิกาจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมหายากพอๆกับโกโจเลยนะ ไปใช้โกโจน่าจะดีกว่าเนาะ ต่อมาครับจะเป็นตระกูลของฟูชิโงโระนะครับผม buff All Technicial Not Whistle by สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตระกูลที่ผ่านมาเลยนะครับผม buff ให้ทุกไสยเวทแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไสยเวทของ Ten Shadows นะครับ damage จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ เจ้าตัวนี้เดี๋ยวทุกคนต้องไปรอดูที่ผมรีวิวในช่วงถัดไปนะครับผมว่ามันจะแรงมากยิ่งขึ้นไหมแต่ จริงๆผมไม่น่าไปผมไม่น่าเปลี่ยนตระกูลไปใช้ของฟูชิโงโร่อ่ะเพราะว่ามัน buff แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช้เอ่อของเรียวเมงน่าจะดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตระกูลของฟูชิโงโร่ ต่อมาครับจะเป็น Rejected Sen-ing ก็เป็นตระกูลของโทจิละกันนะครับขอเรียกว่าตระกูลของโทจินะจะ buff ไสยเวทของโทจินะครับผมให้แรงมากยิ่งขึ้นคูณห้า damage เลยนะแล้วก็จะได้ไสยเวทของโทจิเอ่อ Awakening นะครับผมเป็น skill Awakening ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาถ้าใช้คู่กับตระกูลของโทจินะครับผม ก็อันนี้ผมน่าจะไปสมัครตัวใหม่แล้วก็ฟาร์มเพื่อ มาสุ่มแน่เลยเพราะว่า เรียวเมงมันดีสุดอะทุกคน อันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับตระกูลโทจินะ แล้วก็ต่อมาครับตระกูลโทโจ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกันนะครับผมตระกูลโทโจครับจะ buff all ซี ที not Whistle by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกไสยเวทครับจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่ sukuna แล้วก็ kashimo แต่ถ้าเป็นไสยเวทของโกโจครับแล้วก็ Six Eye นะจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ buff อาร์ ซี ที ก็คือไสยเวทย้อนกลับแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมเจ้าตระกูลตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะถ้าใช้คู่กับตระกูลของโกโจนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไสยเวทของโกโจพูดผิดนะครับผมและสุดท้ายครับจะเป็นตระกูลที่หายากที่สุดตระกูลของเรียวเมง sukuna ครับ buff all ซี ที and Whistle by ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือจะ buff damage ทุกไสยเวทแล้วก็ Whistle ให้แรงมากยิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือตระกูลที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตระกูลอะไรก็จะแรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ sukuna kashimo ก็จะแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยไสยเวทของโทจินะครับผมในร่าง Awakening มันจะ buff damage ในการต่อยธรรมดานะครับผมแล้วก็ Speed Walk นะครับผมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนท่าสามใช่ไหม and switch three move อ๋อและก็จะเปลี่ยนท่าสามท่าด้วยนะครับสำหรับตระกูลของโทจินะครับผมก็ประมาณนี้ละกันถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดพลาดไปทุกคนก็สามารถเอ่อเม้นมาแย้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็จะมีเอ่อลงลมลืมบ้างพูดผิดพูดไม่ถูกบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไสยเวทของเจ้าฟูชิงโงโรเมงุมิกันดีกว่าครับและส่วนสุดท้ายครับเราจะพาทุกคนมาดูไสยเวทที่หายากที่สุดครับ Ten Shadow ของฟูชิงโงโรเมงุมิ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ skill ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีด้วยกันทั้งหมดสี่ skill นี่ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะน้อยกว่าโกโจอีกหวังว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตทำให้มันสามารถ Awakening ได้นะครับแล้วก็จะมี skill เยอะกว่านี้นะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะสำหรับฟูชิงโงโรเมงูมิเสกมโหรากาออกมาได้อย่างเงี้ยคือแบบอันนี้มันยังไม่มีมโหรากาอีกอนาคตน่าจะมีการลง raid สามารถ ปลดล็อกมโหรากาได้แน่ๆครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะซึ่งผมเดาผิดน้อยมากอืมก็ไม่อยากจะขี้โม้เท่าไหร่หรอกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ของฟูชิงโงโรเมงูมิกันดีกว่าครับ skill แรกครับตัว X จะเป็นการเสกกบออกมาครับแล้วก็ดึงศัตรูมาหาเรานะครับผมอ่า damage จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย นะเออผมลืมที่จะเปิดอันนี้ให้ทุกคนดูนั่นก็คือพลังไสยเวทนะครับผมโดยการกดตัว B พลังไสยเวทของฟูชิงโงโรจะเป็นสีดำล้วนค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะทุกคนอ่ะตัว Z อีกรอบครับ Damage จะอยู่ที่ตีไปแปดร้อยละกันนะ อ๋อหกร้อยสามสิบเอ็ดนะ เมื่อกี้ผมเห็น หกร้อยสามสิบเอ็ด ใช่ หกร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ระยะของ skill ตัว Z นะครับผมมันค่อนข้างที่จะ ดึงได้ไกลอะดูดิ คือมันดึงมาจากตรงนั้นมาตรงนี้ทุกคนดู ดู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 อีกรอบหนึ่งครับ ตัว Z ครับ ดูดิ คือแบบดึงได้โคตรไกลเลยนะสำหรับ skill นี้น่าจะเหมาะกับการ พี วี พี นิดนึงไหมอืม ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เอาไปเล่น ของโกโจน่าจะโกงกว่านะถ้าเอาไป พี วี พี เนาะ และก็ต่อมาครับ skill ตัว X ครับ อ่าอุ้ย damage ค่อนข้างที่จะแรงนะ คือ sukuna มันเลือดเยอะมากแล้วดูมันควรดิ หายไปประมาณหนึ่งหลอดนะครับ แล้วมันก็ไม่ขึ้น damage ให้เราดู cooldown ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะสำหรับ skill ตัว X D White Dog ครับ มันไม่ขึ้นไอ้นั่นน่ะ คือแบบ มันเป็น skill ระยะใกล้ครับ น่าจะ ใกล้ประมาณเนี้ย มันไม่ขึ้น damage บอกนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แรงพอสมควรน่าจะ แปดร้อยเก้าสิบหกป่ะที่ผมเห็นเมื่อกี้ เอาอีกรอบหนึ่งนะ อืม น่าจะแปดร้อยเก้าสิบหกนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ skill ต่อมาครับตัว C Bird ครับ จะเป็นการเสกนกนะครับผมแล้วก็ระเบิดออกไปนะ ค่อนข้างที่จะ แรงอยู่นะ damage เป็นพันปะ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน damage เป็นพันครับ อ๋อ มันออกตามที่เมาส์เราชี้ใช่ไหม ประมาณนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับ โอ้ย damage เยอะนะ นี่คือ skill ที่ damage เยอะที่สุดแล้วมั้ง หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย วะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อย ครับ นี่คือ skill ที่ damage เยอะที่สุดในเกมแล้วนะ ผมมองว่าถ้าไม่นับพวกเอ่อ nuke ของโกโจอันนั้นแรงกว่านะ เออ ค่อนข้างที่จะแรง พวกโกโจมัน Awakening ใช่ไหมอันนี้ยังไม่ Awakening และก็สุดท้ายท้ายสุดครับจะเป็น skill ของตัว V กลางอาณาเขตเรียวคิเอ็นไทมุโดคุโชนี่พูดไม่ถูกสักคลิป ก็จะพูดไปจนกว่าจะพูดถูกนะครับผมกลางอาณาเขตครับ damage จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า damage ครับ นี่คืออาณาเขตที่ damage เยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะ คือถ้าเป็นโกโจ มันจะแค่หยุดเวลาไม่มี damage นะครับผม sukuna จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กว่า damage นะ แล้วก็ฮาการิ ฮาการินี่น่าจะเป็นแค่อมตะเฉยๆนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นอาณาเขตที่ damage เยอะที่สุดแล้วนะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า หรือเป็นเพราะว่ามันรวมกับ clan ของเรียวเมน sukuna วะที่มัน buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลองใช้กลางอาณาเขตของเรียวเมน sukuna ให้ดูนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะเอ่อลิ้นพัน คือเมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะกางอาณาเขตนานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามากางอาณาเขตของ sukuna ดู damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ อันนี้มีตระกูลของ sukuna ที่มัน buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะยังอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เลย แต่ ฟูชิโงโรอยู่ที่ สองร้อย กว่าเลยนะครับผมก็เป็นอาณาเขตที่โกงที่สุดแล้วนะก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าผมอธิบายตรงไหนไปผิดพลาดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรที่อัปเดตมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe อีกครั้งหนึ่งเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย